อืมปฏิโทปฏิโทโอปฏิตังสวัสดีค่ะ เพื่อนๆดูดูดูอะไรนี่ดูอะไรดูปูดูปูค่ะพี่น้องค่ะใหญ่กว่าหนาข่อยเลยเลยว่าลิสู้ครับบ่าหาเสียว่าแล้วแล้วทุ่งนะมาสมาเป็น ปูอ้าว เบิ่งปูพี่น้องค่ะวันนี้กินปูเลิกงานมาได้กินปูเลิกงามยามดีแล้วปูมันปูนี้อีปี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  ว้าชุนนะคะหิวหิว หิวก็เลยต้องถ่ายนี่นี่ ตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ตัวเมียค่ะ วันนี้ไอเฮียไปซื้อปูมาให้กินวันนี้กินสิบสามตัวพรุ่งนี้ไปซื้อใหม่ค่ะเพื่อนๆขาเนาะเดี๋ยวจะมาต้มให้เบิ่งแซ่บเนาะเนาะเนาะ เบิ่งปูปูเพื่อนๆค่ะพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่มากเลยใหญ่กว่าฝ่ามือคอยพุ่น วันลิสตูเมียน เมียนหอนเมียนเสีย หืม นี่ นี่โอ้ย ใหญ่คักเนี่ยนี่เบิ่งมันกอดกันมันกอดกันวันนี้กินปูสิบสามตัวค่ะนี่ต้มสิบสามตัวมื้ออื่นที่ไปซื้อใหม่สิไป อืมแล้วมื้อพรุ่งนี้จะไปจับปูค่ะเพื่อนๆค่ะมื้ออื่นจะไปจับสดๆในทะเลเลยเนาะค่ะเนาะค่ะดูสิตัวใหญ่ๆโอ้โหบวมบวม ยังร้อนอยู่เลยค่ะเพื่อนๆเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่ พี่เอาของกันพอแล้วนะ อืม เบิ้งเบิ้งพี่พี่ พี่น้องขาไปแม่ไปนี้ เพิ่งต้มเสร็จไปแล้วใหม่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เพิ่งต้มเสร็จใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะอ้า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะมากินให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะเด้อบัดนี้เออ อืมมาแล้ว นี่ค่ะมันดูในมาสเตอร์ มาสเตอร์ยินนะคะ ว้าวว้าวว้าวเพื่อนเพื่อนพี่น้องคะเบิ่งปูเบิ่งปู อุ้ย ต้มเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะมามาค่ะมากินน้ำกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเด้อค่ะเด้อหลังจากที่ต้มปูไปแล้วหิวจนว่าต้มปูนี่นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมา ปูสิบตัวค่ะวันนี้นี่ ชุดทำงานเนี่ยพ่อเด็กแก่อยู่พี่น้องเอ้ยไอ อันนี้ใส่แนวหนีบดิ แนวหนีบอยู่ใส่ แนวหนีบปู เดี๋ยวสิ เอากล้ามเล็กๆก่อนนะคะกล้ามใหญ่มันยังห่อนอยู่สิ นี่เป็นเพื่อนๆเพื่อนแล้วโอ้ยเยอะๆสดๆค่ะปูสดๆมันยังเป็นๆอยู่ต้ม เพราะปูที่นี่เขา เขาจะไม่ต้มไอ้เวลามันตายนะคะเขาจะต้มตอนสดๆนี่ จิ้มกับน้ำบริตับน้ำพริกจิ้มแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มา โมมา อืม โอ้ อืม ใหญ่ท่อหนาข่อยเลยปูตัวนึง นี่ก็ตู้แซลมอนเซลม แซ่บค่ะเนื้อหวานจุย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  บ่ได้ขากล่อง บ่ได้ขากล่องมานำค่ะ พอดีมากินอยู่บ้านใน โอปาเท่า ก็เลยไม่ได้ ขากล้องมานำมาเพื่อนๆค่ะ อืม อยู่ไก่เนี่ย มันนั่น แว่นกับบ่ได้มาการไทยทำก็ได้ คิดฮอดเพื่อนๆค่ะ ได้กินยังสิได้คิดฮอด สมอกก็ แซ่บอีหลี หอยจีแกมเรา แซ่บ แนวมันคืออะไรวะ โอ้ย <laughs> มา มาพังขั้วเขา เมื่อจะไปจับปูค่ะเพื่อนๆค่ะได้ทายไม่เบิ่งเนาะ อืม จวดจัดจุกเจ้าเลยเจียมจนอีกตามคือ กอง มาบานนี้ค่ะเพื่อนๆมาบานนี้มา กินต่อกัน ปูปูปู นี่นี่นี่หนีบกล้ามมันนี่ค่ะเพื่อนๆขา ต้มเสร็จ ต้มเสร็จแล้วใหม่ๆเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่งเลย เนื้อมันค่ะเพื่อนๆ ดูดูดูจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉ่ำขนาดเลยค่ะไม่ได้ตำน้ำจิ้มค่ะเอาน้ำจิ้มสุกี้นี่แซ่บมาก โอ้ อืม โอ้เนื้อสดๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เนื้อสดๆมากๆแล้วอืมนี่ก็ <laughs> จัดการมันก็น่ามือกองเกินน้ำลายแยกๆค่ะเพื่อนๆโอ้ดูสิ เห็นว่ากล้ามเล็กๆเนี่ย เนื้อแน่นขนาดค่ะเพื่อนๆอือหือ มาจิ้มอีกบัดเนี่ย บ่ต้องห่วงสวยด้วยค่ะ มา อ๋อ โอเคเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกินก้ามมันให้กินกระดองมันให้ดูค่ะ นี่ แกะอีกี้อีปี้มันออกค่ะแล้วก็ มากินหมองหน้าอกมันค่ะแต่ว่าสิบ่มากินหมองมันมันเป็นไง นี่ค่ะเพื่อนๆดูดูดูมันมันนะนี่ มันปูเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะกินมันปูให้ดูนะ อือหือโอ้ยังร้อนอยู่เลยโอ้บ่บ่บ่ บ่มีเขาเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้ราดอย่างนี้นี่ ขวดขวดขวดนี่นี่ เสียดายบ่มีเขาค่ะเพื่อนๆมา โอ้ อือหือ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อืม ถ้ามีข้าวราดเนี่ยยิ่งจะอร่อยมากเลย <laughs> เบิ่งมือโอ้อืมนี่ ยิ่งกี้สิมากินหมองนี้มัน โอ้บ่แม่นหมองนี้นี่หมอง ตรงนี้มันจะเป็น อะไรนะ ตรงนี้เนื้อมันจะเยอะ เนี่ย ตรงนี้เนื้อเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเขาต้องค่อยๆแทะกินเพราะเป็นคนมักแทะไงอืม เขาจะใส่เอ่อ ปกติเขาใส่อันนี้แทะเอาแต่ว่ามันบ่ทันใจเนาะค่ะเนาะ อืมอันนี้ซกมกเป็นตะนาย อืม ซกมกซกมก ขอบคุณค่ะเมื่อกองตาของเจ้าโอ้ ว่ากันเนาะค่ะกินปูสิมันงามๆจังสิมันก็บ่ได้ดอกเนาะ นี่อีกคำหนึ่งค่ะ ดูพริก อืม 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 โอ้แซ่บ <laughs> กินอ่างเมื่อกล่องกับเพื่อนๆก็ โอ้ บ่มีคำบรรยายกับเพื่อนๆอืม อืม เออกินกัน โอเค พอ โอเคครับเพื่อนๆค่ะแล้วก็ฝากเพื่อนๆครับเนี่ยก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตาม หญิงกิกกี้นะคะที่เข้ามากด subscribe หญิงกิกกี้ก็หญิงกิกกี้จะกินเพื่อด้วยค่ะนี่กินเพื่อเพื่อนี่ซิปโตนี่กินเบิร์ดในคืนนี้นะคะก็เพื่อนๆทุกคนจงมีความสุขทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะ